คันนี้แหละครับหัวเหลืองๆตัวเทาๆเนี่ยแหละครับก็เรียกว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งติดกับสถานีตรงนี้ก็เป็นตลาดโชคชัย4นั่นเองเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผมมารถไฟฟ้าสายสีเหลืองลงที่สถานีโชคชัย4นะครับผมจะไปตลาดโชคชัย4ไปดูกันว่าค่ำๆเขาขายอะไร ถึงแล้วครับตลาดโชคชัย4นะครับ อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าโชคชัย4นั่นเอง ซึ่งโซนนี้เป็นโซนดั้งเดิมนะฮะมีของขายเยอะแยะมากมายของกินของคาวของหวานมีครบอาหาร และก็กับข้าวนะฮะมากันได้โซนแรกเลยลงจากสถานีก็ถึงเลย นี่ไงลงจากสถานีถึงจริงๆป้าล่ะ แต่ผมจะไปอีกที่หนึ่งนะ ข้างในเลย เราก็เดินเลยไปเลยนะพอลงมาจากสถานีแล้วก็เดินเลยก็ไปอีกซอยหนึ่งจะไปอีกตลาดหนึ่งนะ ถึงแล้วโชคชัย4ซอย2ฮะเดินเข้าไปเลย เราก็เดินเข้ามาข้างในอีกนิดหนึ่งนะฮะเพื่อจะไปอีกตลาดหนึ่ง หลายคนสงสัยนิดหนึ่งเท่าไหร่ประมาณ100 เมตรเนี่ยครับ พอเริ่มเห็นป้ายตลาดโชคชัย4นะฮะกวางตรงข้ามเลยถึงแล้วนั่นไงแสงไฟเรืองรองอยู่ โอ้โห ล่อให้เราเข้าไปไม่ใช่ไฟแมงดานะฮะไฟเรืองรองนะฮะไฟนีออนนี่แหละ นี่ค่ำๆเป็นแบบนี้เลย ว้าว นี่ผมมาครั้งแรกนะตอนค่ำส่วนมากผมมาก่อนค่ำ นี่ ไฟสวยเลยนะ อีกจุดหนึ่งเนี่ย street art นะฮะดูเป็นรูปสวยเลย และก็เข้ามาข้างในก็ประดับไฟได้แจ่มเลยนะจ๊ะ แต่ร้านมีน้อยเนาะเพราะฝนมันตกนะครับตอนหัวค่ำร้านก็เลย ไม่มาดีกว่า มาเดี๋ยวฝนตกก็ขาดทุนเนาะ ก็เลยไม่มาดีกว่า ก็ยังมีบางร้านที่ต้องมาเพราะว่า ค้าขายเนาะ ต้องเสี่ยง ก็เชื่ออาชีพที่เสี่ยงนะเรื่องหน้าฝนเนี่ย มึงจะตกหรือไม่ตกก็ไม่รู้บางที่ก็ตกบางที่ก็ไม่ตกต้องดูฟ้านะ เนี่ยก็มากัน ปิบปิบกระปิบกระปอยก็มาเดินคนก็น้อยร้านก็น้อย balance กันแล้วนะ ก็มาซื้อมาหากันได้เนาะ ซึ่งตรงกลางก็มีศาลพระภูมิให้กราบไหว้นะ แล้วก็ไปกันต่อครับ บางร้านเพิ่งมาตั้งเลยนะตอนนี้ ปกติก็จะตั้งตั้งแต่5 โมงครับแต่นี่ฝนมันตกฮะ นี่ ร้านตัดผมก็มีนะแต่ก็ไม่ได้เปิดเนี่ย ไปร้านเฮมาเฮดีกว่าลาดพร้าว120 บาท ถ่ายอินอีกแล้ว ทำเล็บก็ได้ ชิวๆ เนี่ย ปกติจะเยอะกว่านี้นะแต่นี่มีน้อย มีแค่นี้ก็ซื้อไม่ไหวอยู่นะนี่ตัวละ50 บาทเองอะเสื้อ สวยปะล่ะ แล้วก็มีที่นั่งนะ ซื้อเสร็จก็นั่งกินเลยสบายสบาย มีมงหมาลงหมาล่า มีอาหารญี่ปุ่นก็มีเนาะ เนี่ย อาหารญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเลยนะญี่ปุ่น ซูชิ กูมากูมากูมาก็ภาษาไทยนี่หว่ากูมาแล้วอย่างเงี้ย น่าจะใช่แล้วก็น้ำปั่น มะพร้าวอร่อยอยู่ นี่ร้านนี่ ข้าวเหนียวไม่ใช่ มะม่วงมะม่วง มะม่วงลูกใหญ่เลย เนี่ย มีหลายอย่างเลยนะ น้ำมะพร้าวก็มีอยากกินน้ำมะพร้าวก็ซื้อได้การเดินตลาดที่ถูกต้องคือเราต้องมีตังค์เนาะถ้าไม่มีตังค์ก็นั่งมองเอ้ยหิวหิวอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีเนาะ ตอนนี้ผมก็เดินมา ถึงเนี้ยแล้วเนี่ยมีไก่ด้วยนะต้มยำ
10 บาท 10 บาทนะคะ
ไก่10 บาทเองนะครับ ไม่แพง แต่ไม่มีตังค์ <laughs> ปูมงปูม้าก็มีนะ ไปเลยที่ผมเดินจะทั่วตลาดแล้วเนี่ย แล้วถ้าคนไม่มารถไฟฟ้าทำไงอ่ะมีรถอ่ะมีรถอ่ะอยากขับรถมาได้มา ได้ไหมล่ะขับรถมาได้ไหมได้สิก็มีที่จอดนะมอเตอร์ไซค์ก็มีที่จอดเยอะแยะ แล้วรถยนต์วาย ชีเปลือยจ้ะ <laughs> วิ่งใหญ่โตแล้วโดนไล่ชีเปลือยเจ้า นี่ที่จอดรถอยู่ข้างหลังเลย มีที่จอดรถอยู่ข้างหลังเลยนะฮะลานกว้างขวางเนี่ย ถ้ามีรถมาก็จอดได้เลยกลับเข้ามาข้างในเลย นี่ปั๊มบัตรจอดรถมาถึงจอดปุ๊บ ก็ปั๊มบัตรจอดรถนะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าจอด เนี่ย ไป เราจะกินอะไรทีนี้ ผมจะกินอะไร อ๋อ ผมมาแบบ อันนี้นะครับขนมจีนผมจะไปซื้อขนมจีนนะฮะ นี่มาซื้อขนมจีนโดยเฉพาะเลยนะ ก็มีหลายร้านนะถ้าผมมีตังค์ เยอะๆผมซื้อทุกร้านเลยกินอิ่มแปร่เลยนะ นี่แหละครับตลาดยามค่ำคืนมาเดินกันได้เลยนะครับผม เอา ขนมจีน เอาน้ำกะทิครับ
กลับบ้านทันไหมคะ
กลับบ้านครับ
ขาไก่ไหมคะ
ได้ไหมครับ ชุดหนึ่งอันนี้น้ำอะไรอ่ะ
น้ำพริกค่ะ
น้ำพริกหวานๆนะ อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำเงี้ยวน้ำยาปูน้ำยาใต้เขียวหวานแล้วก็น้ำยาป่า
ผมเอาอันนี้ชุดหนึ่ง ผสมกันได้ไหม เอาอันนี้ค่ะเนี้ย ขนมจีนอร่อยนะฮะผมกินแล้วอร่อยมาซื้อประจำเลย นี่ ผักก็ต้องตักเองได้เลยจะเอาเท่าไหร่ก็ตักเลย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ใครมาได้นะที่โชคชัย4นี่เองนะครับ ซื้อของเสร็จก็กลับด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเหมือนเดิมไปขึ้นรถกัน กลับแล้วนะครับบ๊ายบาย
สถานีต่อไป ลาดพร้าว 71 Next station.